ใช่ไหมเขาชื่นชม
อ่ะ
เขาน่าจะ
ชมชม
ชมเรามั้ง
อ่า
โอเคอ่ะงั้นถามผลงาน
อ่ะ ต่อแล้วแสดงความยินดีกับศิลปิน Riser
อ๋อครับผม ใช่ใช่
ทั้งสองท่านครับ
ครับผมก็วันเมื่อวานนะครับ
ยังไงครับ
ที่เพิ่งมาประกาศว่าเออเราสองคนเป็นศิลปินใน Riser อะไรอย่างเงี้ยก็เออก็ดีใจครับที่เออจะเป็นในเวอร์ชั่นศิลปินอะไรเงี้ยผลิตผลงานเพลงให้ทุกคนได้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนสานฝันเราไหมคะทั้งแบบเจมีไนน์โฟร์ทที่แบบเราอยากจะเป็นแบบขึ้น stage เป็นศิลปินเหมือนกัน
ใช่ก็ก็สานฝันครับ เพราะว่าอ่า Impact ก็สานฝันเราไปแล้วใช่ไหมเจมีไนน์
ใช่แล้วโฟร์
นั่นแหละก็แบบว่าเป็นความฝันก็เป็นความฝันของเจมีไนน์ด้วยเป็นความฝันของผมด้วยที่ได้เออได้ลองทำอะไรแบบใหม่ๆดูอะไรเงี้ยได้เป็นศิลปิน
เจมส์พูดนิดนึงค่ะเกี่ยวกับการที่แบบว่าได้เดบิวต์เป็นศิลปิน
ครับ ครับก็ตอนนี้เป็นศิลปินแล้วนะครับทุกคนครับก็เอ่อเวลาไปงานหรือว่ามี festival หรือว่ามีอะไรก็โปรดรับรู้ไว้นะครับว่าผมชื่อว่าเจมีไนน์และผมเป็นเอ่อศิลปินของ Riser เป็นนักร้องเป็นเอ่อคนเท่คน cool นะครับ
อ่าศิลปินท่านหนึ่งแล้ว
อ่า
ศิลปินท่านหนึ่ง
ต่อไปนี้
ใช่แล้วเราก็จะมีเอ่อผลงานเพลงให้ทุกคนเอ่อติดตามกันมาอย่างมากมายหลายหลายเวอร์ชันหลายแบบเลยครับ
อ่า
หลายสไตล์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
งั้นงั้นแอบถามก่อนเลยว่าแบบอยากขึ้น
เออ
stage ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยในฐานะศิลปินขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ย
เออมีไหม
โอ้อยากขึ้น stage ไหนครับ
เพราะผ่านอิมแพคมาแล้ว
เออ
อยากขึ้น Impact อีกรอบหนึ่งครับ
อีกรอบหนึ่งอ๋อไม่ไปราชมัง
ไปราชมัง
เออ
ลองมะ
เลยเหรอ โอ้โห
ว่า
ถ้ามันได้ก็ดีครับ <laughs> ใช่
อ่า
ถ้าแฟนคลับอยากอยากไปก็ดีครับ ใช่
เออ
แต่ว่า stage ที่อยากไปเหรอ ก็มีหลาย ๆ รายการที่อยากไปอะไรเงี้ย อย่างเช่น อ่า T-Pop Stage ก็อยากไปครับ ใช่ อยากไปเอออยากไปลองดู
เออ
นี่ไงเดี๋ยวคุณปล่อยเพลงใหม่แล้วไปเลย
ใช่
เออ
ครับ
จองแล้วนะ
วอนมอนนะครับที่โปรดิวเซอร์นะครับ ก็
<laughs>
จ้างไปอยู่ T-Pop Stage ได้นะครับ
อ่า
อ่าครับ
แต่แต่แต่อย่างก็จะ
อ่ะแล้วตัวแล้วตัวเจมส์ล่ะเจมส์อยากไป stage ไหน
ครับเออผมเหรอครับ ผมอยากไป อยากไปโคเชล่าครับ
โอ้
เออ
อยากไปโคเชล่าอยากไปราชมัง
อยากไปโคเชล่า
เออ
ฝันสูงไว้ก่อน
ราชมัง
ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงครับ
อ่า
แล้วถ้า
อยาก
ไปไม่ถึงก็เอออย่าว่ากันนะครับ
แล้วถ้าได้ไปเนี่ย อ่ะแล้วถ้าได้ไปเราอยากจะพูดอะไรบนเวทีเลย
นะลองดู
แนะนำตัวยังไง
แนะนำตัว my name's Gemini
ต้องยังไงเราต้องคำนี้
เนี่ย คำเอ่อชื่อว่า Gemini จะได้เอ่อเผยแพร่ไปสู่สาธารณชนโลกนะครับ
อ่า
อ่า
แต่นั่นมันโคเชล่าเลยนะมันต้องมีแบบ
เชน่าเลยนะเออ
คำพิเศษยังไง
อ้าวเห็นไหมมิลลี่ยังไปได้เลย
ใช่ไหมใช่แต่
อ่า
ใช่
โคเชล่าเราจะแบบโชว์
เจมีไนน์โฟร์ก็ต้องไปได้ใช่
เห็นไหมคน
อะไร
ไหมคะ
ไทยก็ไปได้
ใช่เจมีไนน์ทั้งคนทำไมจะไปไม่ได้
ใช่นี่ไง เราจะพูดยังไงดีวันนั้น
คุณโฟร์ครับคุณยังไงแนะนำยังไง
อะไรนะ
อะไรครับ
ฉ่ำฉ่ำสับสับ แบบใหม่แบบสับแนะนำตัวเออ
อะไรครับ จับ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  อ๋อ นี่คือเรากำลังคิดสคริปต์ไป
ฉ่ำฉ่ำ ฮัลโหล
อ๋อใช่เราคิดสคริปต์ล่วงหน้า
โคเชล่าแล้ว
เออ
อ่า
อ่ะฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
โอ้โห จริงเหรอครับ
อืม
ขอให้ได้ไปก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวเออเดี๋ยวสคริปต์จะตามมา
เออ
แนวเพลงที่บอกว่าเมื่อกี้มีทั้งเพลง เพลงเต้นกันเป็นยังไงบ้างทำไมแต่ละคนเลือกเป็นแบบมาเวนี้กัน
เพลงเร็ว
มาเวนี้ใช่ไหมครับ ก็ที่จริงอ่ะมันจะปล่อยไม่ใช่เพลงเดียวหรอกครับปีนี้ก็อาจจะปล่อยหลายเพลงเหมือนกัน แต่ว่าก็จะ อ่า ไม่อยาก spoil เยอะ ก็จะมีเพลงที่ ที่เร็วบ้าง เพลงที่ช้าบ้าง มีหลายรสให้ทุกคนได้ดูอะไรเงี้ยอย่างผม เพลงแรกก็จะเร็วๆหน่อย ก็จะมีความสนุกอะไรเงี้ย เป็น เพลงที่แบบว่า ถ้าทุกคนฟังอ่ะจะสามารถร้องตามได้ครั้งแรกเลย เพราะว่ามันติดหู มันติดหูผมมากเลยตอนนี้ ผมอยากร้องออกมาแต่ว่าเออ
ลองสิ
เออร้องเลย
ร้องร้องหน่อย ร้องเลย
สักนิดนึง อ่ะหนึ่งคำหนึ่งคำไม่ต้องร้องหนึ่งคำในนั้น
หนึ่ง หนึ่งคำ
หนึ่งคำใน
คุณอยากให้ผม
หนึ่งคำในฮุกอ่ะมันไม่มีใครรู้เราหนึ่งคำเอง
ช่วย
เก็บผ้าเช็ดหน้า
อ่า อาจจะเป็นเพลงนี้ ช่วยคำว่าช่วยอ่ะ
เออ
ช่วยช่วย
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วจะโอ้ย
ช่วย อ่าจะเป็นช่วยอะไร ช่วยด้วยหรือว่า ช่วยช่วยฉันทีอ่าก็ลองเดากันดูอ่าถ้าใครเดาถูกอาจจะไปกดไลค์
ช่วยอะไรนะคะ
ช่วยอะไรนะคะ
อากาศจุดจุดจุด
ช่วยอะไรนะคะทุกคนต้องไปเดานะคะอ่า
แต่ว่าเห็นว่าถ่าย เอ็ม วี ไปแล้วใช่ไหมคะ
ถ่ายถ่ายไปแล้วครับผมถ่ายไปแล้ว
มี teaser ออกมาแล้วด้วย
ที่จะออกมาแล้วด้วย
เล็กๆออกมาแล้ว
อ๋อใช่ครับใช่จะปล่อยวันที่ยี่สิบนี้ครับการปฏิทินไว้นะครับผมก็จะให้ทุกคน ยี่สิบ ยี่สิบกุมภาครับ
ยี่สิบอ่ะ
ใกล้แล้วนี่บอก
อันนี้
ชื่ออ๋อชื่อเพลง
ชื่อเพลงอะไรครับชื่อเพลง
ชื่อเพลงชื่อเพลง
อ๋อชื่อเพลงว่าเทคะแนน
เออ
ภาษาอังกฤษ
Cat Candidate
เขาบอกแล้วใช่ปะ
อ่าว่าเธอเป็น candidate ของฉันได้ไหมอะไรเงี้ย
บอกใครคะ
บอกใคร
บอกเธอ
เออ
เออ หมายถึงบอกเธอกว้างๆอ่ะ จิ้นเลยปะ
แล้วอย่างเจมอะคะเจม
ครับ
เออ
เตรียมตัวยังไงบ้างระหว่างนี้
ครับเอ่อตอนนี้เป็นอยู่ใน process การเอ่อทำดนตรีใหม่อยู่ครับเพราะว่าเอ่อผมอัดไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีการถ่าย เอ็ม วี ขึ้นมาแต่มีเช็คแล้วนะว่าคิวไหนแต่ว่าเอ่อตอนนี้เพลงยังไม่เสร็จเพราะผม ผมอยากแก้อะไรนิดนึงครับก็เอ่อให้มันมีความเป็นตัวเองขึ้นมา ใช่ก็อยาก ให้ทุกคนรอติดตามนะครับเอ่อด้วยความที่ผมเรื่องมากหน่อยก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่เอ่อผลงานอาจอาจจะออกมาช้านิดนึงนะครับแต่ว่าเอ่อจะพยายามออกมาทำให้ได้เร็วที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเป็นเพลงช้าอย่างนี้
ทำไมถึงเริ่มเป็นเพลงช้าเหรอเพราะว่าเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเพลงเร็วมาหมดแล้วเป็นเพลงที่มี mood ที่ เอ่อค่อนข้างที่จะ upbeat นิดนึงซึ่งอยากเปลี่ยนตัวเองบ้างเพราะว่ามุมมองเอ่อของผมในในเพลงเพลงนี้ที่มันเป็นเนื้อเพลงออกมามันเคยเกิดขึ้นกับผมจริงๆแล้วผมอยากเล่าสู่เพลงนี้ครับ
มันจะเป็นมีสิทธิ์จะเป็นเพลงที่เจมแต่งตามไว้หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังแต่งไม่เสร็จนี่แต่งไม่เสร็จครับอันนี้อันนี้เป็นเพลงที่พี่แอมแต่งครับ
โอ้
อ้าว spoil เลยทีนี้
งั้นอย่างนี้แสดงว่า
เป็น spoil แล้วรู้เหรอว่าเนื้อเพลงจะเป็นยังไงฮะ
อ่า ก็มีมัน
เออ
อ่า
เออหนึ่งคำ
หนึ่งคำในท่อนฮุก
ท่อนฮุกนะ
เออ
บ้างแล้วโดนแล้ว
เออเออไล่ไป เออ อ่ะ
ไกล
อ่ามาเป็นโน้ตด้วย
อ่า
แสดงว่าเพลงนี้เนี่ยก็คือเรามีส่วนร่วมเยอะมากเลยใช่ป่ะ
อืม
เรามีส่วนร่วมเยอะมาก
ครับ
เห็นไหม
เลยไม่ว่ามาจากแบบเนื้อที่แบบมีเกี่ยวพันกับตัวเองด้วยหรืออะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ครับใช่ใช่จะพยายามใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปให้ได้เยอะที่สุดในเอ่อผลงานเพลงต่อจากนี้ครับเพราะด้วยความที่เราเป็นศิลปิน Riser แล้วนะครับก็เอ่อการที่จะปล่อยผลงานเพลงอะไรออกไปก็อยากให้มันเกี่ยวกับตัวเรามากที่สุดแล้วก็ให้คนฟังได้รู้ว่าเออจริงๆแล้วก็มีมุมนี้นะมุมนี้นะ
งั้นแสดงว่าจริงๆคือเราอ่ะแบบเออชอบมีโอกาสที่จะเขียนเพลงเองด้วย
แต่งเพลง
ถ้าเรา
กำลังกำลังเอ่อทำอยู่ครับแต่ว่าต่อจากรายการของพี่โตเลยครับตอนนั้นพี่โตขึ้นมาให้แล้วแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีมันมีแววที่จะไปต่อได้อะไรพี่โตว่าจะคอยช่วยอยู่ครับก็ เอ่อรอติดตามแป๊บนึงนะครับตอนนี้ได้ไฟล์เพลงมาแล้วแต่ว่าขอไปอัปเกรดก่อนนะครับ
อย่างนี้อย่างนี้คือแบบว่ามีโอกาสจะแต่งเพลงให้คนข้างๆบ้างไหม
แต่งเพลงให้คนข้าง
เออ
แต่งเพลงที่ตัวเองแต่งมาแล้วยังยังไม่มีเวลาจะแต่งเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มแบบ
เออเริ่มแบบทำ
เชี่ยวชาญแล้วไงเออ
อ่า
อ๋อเชี่ยวชาญแล้ว
เชี่ยวชาญ
อ๋อเหรอคุณอยากได้เปล่าเพลง
เดี๋ยว อะไรนะคุณจะแต่งให้ผมเปล่าแล้วเดี๋ยวผมขอร้องเพลงที่คุณแต่งได้ไหมมันเป็นเกียรติมากเลยอ่ะได้ไหม เจ
เกลียดมากจังเลย
เจมีไนน์จะมาแต่งเพลงให้ผมร้ายเขินนะเนี่ย
ไว้เขินนะเนี่ยด้วย ไว้มีเวลาครับถ้าถ้ามีเวลาก็จะพยายามดูนะครับ ครับ
เพลงเพลงหน้าของโฟร์ทจะเป็นเพลงช้าบ้างบอกเพราะว่าเห็นโฟร์ทมีแต่เพลง
เพลงเพลงหน้าของโฟร์ทนะครับ
แฟนๆจะได้มีโอกาสฟังโฟร์ทร้องเพลงช้าไหม
อ่ะคุณมีเพลงร็อกแล้ว
ที่จริงอ่ะใช่
เนี่ยมีเพลงเอาอะไรวะเอ้ยไม่ใช่อยู่เฉยๆก็น่ารักเออ
อ่าน่ารัก ที่จริงอ่ะผมอยากร้องเพลงช้ามากแต่ว่าเอออ่าพี่แกงส้มเขาก็วางว่าเออว่าควรเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็แต่ว่าจะมีแน่นอนเพลงช้าเพราะว่าผมเป็นคนชอบเพลงช้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยจากจากเพลงที่ผมชอบไป cover อะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงเร็วเพราะว่าอยากให้ทุกคนเอออยากเต้นอยากอยากให้ทุกคนเห็นว่าเออว่าผมเต้นเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อยากเต้น
อืม
เออเต้นเต้นเป็นยังไงบ้างอะไร อยากให้ ไปดูกันเพราะว่าเต้นเยอะมากเพลงนี้
จ้ะ
เยอะที่สุดในชีวิตผมแล้ว
จริงเหรอ
เออ
ใช่
โอ้
เพลงเพลงมาแล้ว ปีนี้แฟนๆคาดหวังคอนเสิร์ตได้เลยไหม
อ่
อืม
เพราะว่าเหมือนมีคนแอบไป
า
spoil ว่าคอนเสิร์ตเตรียมโพสอะไรยังไงปีนี้
ขึ้น
เออ
ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับแฟนคลับแหละครับ
ขอตัวช่วยขอตัวช่วย
ใช่นั่นแหละขึ้นอยู่กับแฟนคลับแหละครับว่า อยากดูไหม
เออ แต่ว่ามีคนมีพิรุธนะมีคนมีพิรุธนิดนึง
เออมีเพลง
มีพิรุธเหรอครับ
ใคร
เรื่องละ
ใครใคร
ละ
ไม่มีครับ
ไม่รู้ ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่คือจริงๆอะคอนเสิร์ตอะมันมีทั้งปีอยู่แล้วเราไปงาน งานนู้นอย่าง Big Mountain ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ต
แต่ศิลปิน
ใช่
Riser ศิลปิน
จะศิลปินว่า
ไอ้นี่ไงคอนเสิร์ตล่า
เราก็ต้องเป็นแบบว่า stage
อ่า L L L ใช่
แอล โอแอล
โอแอ
อันนี้มันประกาศไปแล้วใช่ไหมฮะอ่าก็
นี่
L L กำลังจะไปได้ขึ้นคอนเสิร์ต
ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็มีคอนเสิร์ต
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์ คอนเสิร์ตอาทิตย์อ๋ออาทิตย์หน้าไปญี่ปุ่น
แปด
พี่วิ
อืม
Happy Weekend
อยู่วันไหนครับ
ผมอยู่วันวันสุดท้ายครับ
สาย
ครับผมอยู่วันแรกเลยครับ
อ๋อ
เป็นสายไหนตึง
อะไรครับ
ก็ตึงไหมเราวัน
ตัวตึง
ก็ตึง
ตึงมากเลยครับตัว อ่าสายตัวตึงครับมันเป็นสาย dance
เอ อ
อ่าก็จะได้เห็นแบบว่าเต้นๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปโชว์เพลง
ตอนนี้เขาผันตัวแล้ว
อาจจะไปโชว์เพลงใหม่อะไรอย่างเงี้ยที่ญี่ปุ่น
เฮ้ยจริงเหรอ อ๋ออ๋อมันปล่อยแล้วนี่ว่าเออไปที่นั่นเลยใช่ไหม
เออ อ๋อโอเค
อ้าว spoil แล้ว
อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมกูไม่มีเพลงใหม่
เดี๋ยวอุ๊ยอยากโชว์ให้แฟนๆไทยเห็นเหมือนกันแต่ว่า
ก็นี่
แต่คุณจะไปโชว์ที่นั่นที่แรกเลยปะ
เออไม่รู้จะมี น่าจะใช่ครับต้องไปโชว์ที่นั่นที่แรกเพราะว่าเตรียมของไปเซอร์ไพรส์
นี่
ใช่ก็สามารถติดตามได้ Twitter หรือว่าจะบินตามไปก็ได้นะเออถ้าอยากไป
แล้วของเจมีไนน์นะคะอยู่วันไหนลูก
วันไหน
ผมอยู่วันแรกเลยครับ
แรกเลย
เป็นสายร้อง
ใช่ใช่อะไรนะครับ
สายร้อง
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 อ๋อเขามีแบ่งเป็นสายเลยเหรอครับ
ใช่เพราะออฟจุมพลบอกวันที่สองเป็นสายทำอะไรไม่ได้เลย
ฮะ
ไม่ใช่
เขาบอกออฟจุมพล
เขาเรียกว่าสาย entertain อย่าไป ว่าเขาอย่างนั้น
อ๋อคือวันแรกคือสายร้อง
แต่ร้อง
วันที่สองคือสายทำอะไรไม่ได้ครับ
ไม่ไม่
สายอะไร
สาย entertain
อย่าไปว่าเขาสาย
สาย
entertain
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 นะ
อ่าสายวันที่สามอ่ะคืออะไร
dance นะ
สาย dance อ๋อคุณมาสาย dance แล้ว
อ่า
มีใครบ้างอุ้ยจ้า
ใช่ก็เพลงใหม่ผมเนี่ย
นี่แต่ dance ดู step เขาดิ
ไม่ธรรมดา
ไหน step คุณเป็นยังไง
step เออ อ๋อ
feel ไมเคิล
ได้นะ เออ
ไมเคิลโฟร์
ผมอยากเต้นแล้วเนี่ยใช่
เอาของคุณล่ะร้องยังไงอ๋อ
ครับ ของผม
โชว์พลังไงร้องอ่ะ
ของผมเป็นสายร้องใช่ไหม
สายร้องสายร้อง
ก็เออหวังว่าจะร้องเพลงได้เพราะให้ทุกคนได้ฟังกันให้มันเหมาะสมกับสายร้องนะครับ
เออพลัง
ใช่ใช่แต่ว่าบอกเลยว่าสายร้องเนี่ย จะไม่ใช่มีแค่ร้องแน่นอน
อ่า
เพราะว่า
ว่าอะไร
ดนตรีก็จะมา เต้นก็จะมา
จะบอกนะว่าคุณจะเล่นดนตรีในคอนเสิร์ตอ่ะ
entertain ก็จะมา ไม่รู้
อ่า
ครับ
น่ารักนะ
ซีรีส์หน่อย
เรื่องซีรีส์นิดนึงเห็นว่าแบบใกล้แล้ว
ซีรีส์หน่อย ได้ละ
ใกล้ปิดกล้อง
ใช่แล้ว
ใกล้แล้วใกล้ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
เหนื่อยมาก
เออคือคือมันยังไงตอนนี้อัปเดตอะไรไปถึงขั้นไหนดูหนักอะไรขนาดไหนกับการถ่ายทำ
ก็ถามว่าหนักไหมเหรอก็หนักอยู่นะครับ
โอ้ไม่หนักอยู่หนักมาก
ก็ หนักหนักเออใช่
แต่ว่าเออเราจะมีเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ เรียกว่าอะไรไปไปที่ค่าย
ใช่
ทุกเออทุกคนน่าจะได้เห็นกันในเอ่อ Twitter กันแล้วว่าเรามีไป location นู้น location นี้
อ่า ใช่ใช่
ใช่ซึ่งเอ่อ location นู้น location นี้ของเราเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ได้มีเหตุผลที่เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้มีพล็อตเรื่องอ่ะ มันจะ มันจะสนุกมากๆเอ้ยไม่อยาก spoil
โอ้สบาย
ใช่แต่ว่าเอ่ออยากให้ทุกคนรอติดตามดูนะครับตอนนี้ก็เกินครึ่งทางแล้วถ่ายไปเกินครึ่งทางแล้ว
ไม่ได้ใบ้แต่บอกว่าผมกลับมาจากอ่าค่ายนั้นเนี่ยแผลผมเต็มตัวเลย แล้วแบบว่ามันถ่ายเลิกดึกอะไรเงี้ยผมต้องไปว่าบุกด่าฝ่าฟันอะไรเงี้ยเพื่อความรักที่ผมมีต่อ ไอ้
กองทัพ
กองทัพใช่
โอ้เกือบแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ อ่า
ถ้างั้นอ่ะ
งั้น
งั้นฝากเลยครับฝากอ่ะ
ให้ฝากฝากอ่ะ
ฝากผลงานของเราแล้วก็ฝากคู่เราสองคน
ครับฝากอ่าเรื่องยางลบสื่อรักด้วยนะครับอ่าไม่ใช่
เฮ้ยเหี้ยรักได้ยังลบ
ห้าสี่สามสองนะ
อ๋อ ผมเป็นตาไซอ่า ฝากด้วยนะครับ เขียนรักด้วยยางลบ My Love Pick Up นะครับก็จะมาให้ทุกคนได้ดูเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็ฝาก
อืม
เพลงใหม่ของผมด้วยนะครับ
มา
ใกล้ปล่อยแล้ว ก็วันที่ ยี่สิบ นี้นะครับ ชื่อเพลงว่าเทคะแนนนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
มามา
เทคะแนนเป็นแฟนได้ไหมเฮ้ย
ของเรา เออ
ไม่ใช่
พูดอย่า spoil สิเอ้ยมันไม่เฉลย
อ้าว โอเค โอเค
ฝากฝาก
เอ่อ ส่วนของผมฝากผลงานได้ไหมครับ
อ่าได้
ฝาก ก็นี่แหละครับ ซีรีส์ครับ แล้วก็ part ศิลปินก็ตอนนี้ก็กำลังทำเพลงอยู่นะครับ ตอนนี้ยังบอกชื่อเพลงไม่ได้ครับ แล้วก็ ยังบอกอะไรมากไม่ได้ครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรมากครับ <laughs> ก็ก็เอ่อฝากทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็จะมี
เป็น
fan meet ตามต่างประเทศครับ อย่างเดี๋ยวที่จะถึงนี้จะมีไปญี่ปุ่นครับ ก็เอ่อถ้าใครติดตามกันได้ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อบอนชอนครับบอนชอนที่พวกเราเป็นเอ่อ brand ambassador ครับกันทั้งสองคนครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะงั้นพี่ขอเปิดนะคะก็เลยค่ะถึงห้องนี้เนี่ยค่ะแกรับหนึ่งสอง
ไว้
ฝากหนึ่งสอง
ต้องพี่หน่อยเจมีไนน์ครับครับ เรียกต้องยังไงดีอ่ะ
วิดีโอครับผมมา
วิดีโอนะ นะออก
ด้านล่างหรือล่างล่างอะไรหมดเลยลูก
อ่าเข้าเลยเข้าเลย
เดี๋ยวคนต้องนี้ค่ะหนึ่งสอง